คุณช็อปคะ นี่มันอะไรกันคะ
นี่ คือยูนิฟอร์มใหม่ของพวกเธอ มันสำคัญมากสำหรับการขายกิจการของเรา
แล้วยังไงคะ
นักลงทุนที่จะมาซื้อกิจการจะมาที่นี่วันนี้ และผมอยากให้คุณใส่ชุดนี้ นักลงทุนจะต้องชอบมากแน่ๆ
ฉันไม่ใส่ค่ะ
ถ้าเธอไม่ใส่ ฉันจะไล่เธอออก มีใครจะคัดค้านอะไรปะ ดี
ทำไมทุกคนถึงเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรออกไปเลยล่ะ ถ้าอยากใส่ชุดว่ายน้ำทำงานหรือไง
น้ำไม่มีใครอยากใส่ชุดว่ายน้ำทำงานหรอกนะ
แล้วทำไมไม่มีใครปฏิเสธเลยล่ะ
น้ำ พูดไปแล้วมันได้อะไรอะพูดไปเขาก็ไล่เราออกแกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันมีลูกชาย10 ขวบที่ต้องดูแลอะมันไม่มีเหตุผลเลยนะฉันจะไม่ใส่เนี่ย ฉันขอร้องแล้วน้ำแกใส่เถอะ
ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนรออยู่ที่ห้องอาหารแล้ว เอาไปใส่ซะ
ไม่ ฉันไม่ใส่
ว้าว กิจการคุณนี่ Amazing จริงเลยนะครับ ผมนี่นับถือคุณจริงๆ คุณนี่ช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆ ที่กล้าทำแบบนี้ได้
ผมรู้ดีครับ ในการทำธุรกิจของผมเชิญฟุกนั่งทางนี้ครับ
คุณผู้ชายรับอะไรดีคะ
อ้าว นี่คุณไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนพนักงานคนอื่นเหรอครับ ทำแบบนี้ มันผิดคอนเซปต์นะ
มีการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับคุณฟุกรอผมสักครู่นะครับ นี่ ถ้าเธอไม่กลับไปใส่ชุดว่ายน้ำนะจะไล่เธอออก
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณช็อป ผมให้เลขาของผมเนี่ยเตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว และผมก็พร้อมที่จะเซ็น
ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับคุณฟุก ก็แค่พนักงานเสิร์ฟคนนี้จะไม่ได้ทำงานที่ร้านนี้อีกต่อไป
รอก่อนค่ะ ฉันคิดว่ามีเรื่องสำคัญที่คุณกับเลขาของคุณควรรู้
อย่าไปฟังนะครับคุณฟุกเธอบ้าไปแล้วอ่ะ
ให้เธอพูดเถอะครับ ผมอยากฟังเธอ
คุณผู้ชายคะ พนักงานเสิร์ฟร้านนี้ถูกบังคับให้แต่งชุดว่ายน้ำในการทำงาน ฉันคิดว่ามันน่าอายแล้วก็ไม่ถูกต้อง และถ้าใครไม่ทำตาม ก็จะโดนคุณช็อปไล่ออกค่ะ และฉันก็บังเอิญที่เป็นคนแรก
หยุดพูดพร่ำได้แล้ว
ไม่
ว้าว เหมือนกำลังเล่นละครอยู่เลยอ่ะผมชอบนะ นี่ชื่อน้ำเหรอ นั่งก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
ตามที่ผมเข้าใจตอนนี้ คือคุณกำลังมีปัญหา คุณไม่อยากใส่ชุดว่ายน้ำพวกนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้และถ้าผมซื้อกิจการที่นี่ จะไม่มีการใส่ชุดว่ายน้ำเกิดขึ้นอย่างแน่นอนผมสัญญา
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
แต่ มีเงื่อนไขข้อหนึ่งที่คุณต้องทำให้ผม
อะไรเหรอคะ
คุณต้องใส่ชุดว่ายน้ำมาบริการผม
อะไรนะคะ คุณฟุกคะ
คุณแค่บริการผมถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะผมจะไม่ซื้อกิจการของที่นี่ แล้วคุณเชื่อไหมคุณน้ำ ถ้ามันยังอยู่ในมือคุณช็อปอ่ะเขาจะไม่มีทางให้คุณกลับไปใส่ชุดเด็กเสิร์ฟแน่นอน ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคุณน้ำ ลองมองไปรอบๆสิอย่าเห็นแก่ตัว คิดถึงเพื่อนๆคุณเข้าไว้
มีอะไรให้ฉันบริการคะ คุณฟุก
ผมเหรอ นี่มันคืออะไรอ่ะไหนคุณช่วยอธิบายหน่อยสิ
เมนูนี้จะเป็นพิซซ่ามาการิต้าค่ะ เป็นเมนูแนะนำเฮ้ย
อะไรนี่ มีปัญหาอะไรเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ขอโทษนะครับคุณช็อปผมลืมไปว่าผมต้องตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวกในครัวของคุณ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าก่อนจะซื้อกิจการที่เนี่ยผมต้องตรวจสอบให้ละเอียด
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณฟุกเดินดูให้ทั่วเลย
ไม่ ผมจะให้คุณน้ำพาไปตรวจสอบทุกซอกทุกมุมให้ทั่วเฉพาะคุณน้ำกับผมเท่านั้น
ฉันกับคุณเหรอคะ ไม่ ฉัน
และผมจะรักษาสัญญาตามที่ผมเคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ คุณก็รู้ว่าผมจริงจังกับธุรกิจนี้มาก และผมหวังว่าคุณจะโน้มน้าวใจผมให้ซื้อกิจการนี้ได้ งั้นเอาเป็นว่าคุณช็อป คุณเซ็นเอกสารต่อจากคุณคิวเลขาผมได้เลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาเซ็นที่เหลือต่อให้คุณเอง คุณน้ำ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ แสดงให้ผมเห็นทุกอย่าง
ได้ค่ะ คุณผู้ชาย
เออ งั้นเรามาเซ็นสัญญาต่อกันเถอะค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่เซ็นที่นี่ให้มันจบๆไปล่ะ
นั่นสิ แล้วทำไมยายน้ำอ่ะต้องออกไปกับเขาด้วยล่ะ นี่สาวๆทุกคน ตอนนี้น้ำกำลังต้องการความช่วยเหลือ ไปกันเร็ว ไป ใจน้ำเปิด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 เดี๋ยวนี้ ไปให้พ้นเลยนะ อย่าแตะต้องตัวเธอ
ไอเดียอยา มันไม่มีอะไร
สุดยอดพลังหญิง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย สาวๆ กลับออกไปทำงาน
ขอโทษนะครับคุณช็อป แต่ว่าความยุติธรรมเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่
นี่ พูดเรื่องอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ เรายังไม่ได้ลงนามกันเลยนะครับ
เอกสารลงนามไว้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะพี่พล ขอบคุณที่จัดฉากให้ด้วย
จัดฉากอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจเลย
อ๋อ เขาชื่อพล ไม่ได้ชื่อฟลุก ฉันเป็นน้องของเขา ไม่ใช่เลขา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันนี่แหละคือนักลงทุนตัวจริง
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะคะ ก็คุณน่ะเป็นคนที่น่ากลัว ฉันก็เลยตัดสินใจสอนบทเรียนให้กับคุณ ทีมงานพนักงานสาวๆหรือพนักงานเสิร์ฟที่อยู่ที่นี่ เป็นสิ่งที่มีค่าและคุ้มค่าที่สุดของร้านอาหารที่นี่ ฉันภูมิใจในตัวพวกเธอมากเลยนะคะสาวๆ ถ้าคนอย่างคุณเนี่ยมาทำงานที่ร้านนี้ กิจการเนี่ยรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ คุณน้ำ ฉันขอแต่งตั้งคุณให้เป็นผู้จัดการของร้านนี้ค่ะ และที่สำคัญข้อสุดท้าย จะไม่มีการใส่ชุดว่ายน้ำมาเป็นพนักงานเสิร์ฟอีกค่ะ
สุนทรพจน์กินใจผมดี แต่ผมไม่สนใจว่ะ รอเงินอยู่เนี่ย
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
บาทหนึ่ง เล่นบ้าอะไรอยู่เนี่ย
พี่พล
ได้สิ
เห็นหรือยังคะ ลายเซ็นที่คุณเซ็นเนี่ยเห็นชัดหรือยังคะ มีเวลาตั้งนานไม่อ่านสัญญาสักนิดเลยสักแต่จะเซ็นอย่างเดียว ขอบคุณนะคะ ที่ขายคาเฟ่แห่งนี้ในราคาเพียงแค่1 บาท
ทำ Coffee and Bakery สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เอาชามะนาวแก้วหนึ่งค่ะ
ชามะนาวนะคะ หวานน้อยหรือหวานโปกคะ
ปกติค่ะ เร็วหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ชามะนาวหวานโปกได้แล้วค่ะคุณลูกค้า ชามะนาวได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ยายไอตา
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะ
นี่ ยังไงซีรีส์ไหนแหมไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะ
ก็แค่สามอะ เฮ้ยเรานี่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เหรอ
บ้าฉันก็โตแล้วไหม ร้านคาเฟ่ของฉันเอง
เฮ้ยจริงดิยายไอ
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยแกเลิศมากเลยอะไว้ฉันอะจะมาหาแกบ่อยๆฉันทำงานอยู่ตรงนี้เองหน้าออฟฟิศเนี่ย
จริงเหรอได้เลย
ชิมหน่อย
เป็นไงรสชาติ
ฟินเวอร์
บอกเลยว่ามะนาวเนี่ยเป็นมะนาวจากบนดอยสูงมากเลยนะ
อุ้ยจริงดิ
คัดสรรสุดๆจริงงั้นแก้วเนี่ยฉันเลี้ยงแล้วกันถือว่าเจอเพื่อน
โอ้ยแกไม่เป็นไรฉันเกรงใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้รอบหน้าก็ได้
ฉันจะมาหาทุกวันเลยแบบนี้
Enjoy drinking นะจ๊ะ
ไปก่อนนะ
จ้า
อุ้ยร้านใหญ่ไอ้นี่สวยจริงๆเลย
โรบัสต้าก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ซัง
อ้าวมาแล้วเหรอยายไอ
มาแล้ว
วันนี้เอาอะไรดีอะ
เอาชามะนาวเหมือนเดิม
ชามะนาวเหมือนเดิมหนึ่งได้จ้ะ
ไอ้แต่ว่าวันนี้อ่ะฉันขอกินข้าวที่ร้านแกหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานอ่ะกลัวไม่ทันอ่ะ
หืม
นะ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 กลัวไม่ทันน่ะ
อืมก็ได้แต่ว่าแกไปหลบกินตรงนู้นนะฉันกลัวลูกค้าคนอื่นอะ
ได้ฉันสัญญาจะไม่รบกวนลูกค้าคนอื่นแม้แต่คนเดียว
ชามะนาว
อืม ว้าว ของโปรดร้านเดิม อืม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อ๋อ แล้ววันนี้ยายไอไม่มาเหรอ
อ๋อพอดีคุณไอซ์ไปทำธุระต่างจังหวัดนะคะอีก2-3 วันถึงจะกลับค่ะ รับอะไรดีคะ
ไปทำธุระต่างจังหวัด2-3 วัน เอาไข่ไปต้มให้ฉันแล้วก็เอาข้าวอ่ะใส่จานมาให้ด้วย
เออ คือ
คืออะไร
คือ
ไปทำสิหรือว่าเธออยากโดนไล่ออกเหรอฉันจะบอกอะไรให้นะฉันน่ะเป็นเพื่อนยายไอฉันสามารถสั่งให้ไออ่ะไล่แกออกได้นะไปทำ
โอเคค่ะโอเคค่ะคุณลูกค้าก็ได้ค่ะ
อย่าลืมชามะนาวฉันด้วย1 แก้ว
ค่ะ ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
ยืนบื้อทำไมไปสิ ไม่ได้เรื่องเลยเด็กคนเนี้ย ไอ้ให้ไล่แกออก กินไข่ต้มของโปรดไอตาดีกว่า ต้องไข่แบบนี้ อร่อยจริงๆอาหารสิ้นเดือนไม่ต้มเองด้วย ไอ้ต้ม ประหยัดไปอีก อิ่มจังตังอยู่ครบ
คุณลูกค้าคะพอดีคุณลูกค้าไม่ได้จ่ายค่าน้ำเลยค่ะ
จ่ายค่าน้ำงั้นเหรอ ปกติอ่ะฉันมากินที่นี่ไม่เคยได้จ่ายเลย แล้วเธอเป็นใครจะมาเก็บเงินฉันเนี่ย
คือว่าถ้าคุณลูกค้าไม่จ่าย ฉันจะโดนหักตังค์นะคะ
ถ้าฉันไม่จ่าย เธอจะโดนหักตังค์ ก็เรื่องของเธอสิ มันเป็นเรื่องของฉันปะ
ไม่ได้นะคะคุณลูกค้า
ฉันไม่จ่าย
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้า
อืมอร่อยอ่ะ
ใช้ได้พี่
ไอคิว
อะอะไรพี่
ไอคิว
อะไรพี่
ดูนู่นดิ ปกติร้านนี้เขาไม่ให้เอากับข้าวข้างนอกเข้ามากินไม่ใช่หรอ
นั่นเลยพี่
จำได้ป่ะครั้งที่แล้วอ่ะเราแค่เอาขนมเข้ามานั่งกินโอ้โหเจ้าของร้านนะดุมากเลยไล่ตะเพิดเราหนีแทบไม่ทัน
จะว่าไปเจ้าของร้านคนนั้นไม่อยู่แล้วหรือเขาเปลี่ยนเจ้าของเปล่าพี่ เฮ้ยมีความเป็นไปได้เอองั้นดีเลยพี่งั้นคราวหน้าเราเข้ามากินบ้างนี่
เฮ้ยดีว่ะเราจะได้แบบนั่งตากแอร์เย็นๆฟินๆ
หิวเลยพี่สั่งน้ำแก้มเดียวนี้แบบ
ได้นั่ง สาวสวยๆด้วยร้านเนี้ย
อยู่ยาวอยู่ยาวเลย
ความคิดดีเวอร์ โอ้โหจัดเลยคิวเจ้าไหนเด็ด
อร่อยเลย
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า พอดีทางร้านเรามีกฎว่าไม่ให้ลูกค้านำอาหารเข้ามานะคะ ลูกค้าเห็นป้ายไหมคะ
เห็น
อ้าวแล้วทำไมผู้หญิงคนนั้นเข้ามาได้
นั่นน่ะสิ นี่น้อง น้องไม่มีความเท่าเทียมหรอ นี่กำลังจะบอกว่าร้านนี้ไม่เท่าเทียมใช่ปะ ไม่รู้แหละ ถ้าโตนั้นเอาอาหารเข้ามากินได้ โตพวกพี่สองคนก็ต้องทำได้เหมือนกัน อย่าไปสนใจเลยคิว กินกันเถอะ
เฮ้ยไม่ได้นะคะลูกค้า
โอ้ยตีนไก่ อร่อยมาก น้ำเงี้ยวเผ็ดๆ นั่งกินในห้องแอร์เย็นๆ
ฟิล์ม
สวัสดีค่ะคุณไนท์
ทำไมไม่ทำความสะอาดร้านให้ดี ร้านเราอ่ะเป็นร้านกาแฟ high-end นะทำไมกลิ่นเหม็นมากเลยเนี่ย นี่เป็นร้านกาแฟนะไม่ใช่ร้านอาหาร ดูแลร้านยังไงเนี่ย
ไม่ใช่นะคะคุณไนท์พอดี ลูกค้านำอาหารเข้ามากินในร้านค่ะ
แล้วปล่อยให้ลูกค้ามากินได้ยังไงทำไมไม่ recheck ความเรียบร้อย
ฟิล์มห้ามมันนะคะคุณไอซ์แต่ว่า
อืม
<coughs>
เออขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า พอดีว่าทางคาเฟ่ของเราเนี่ยห้ามนำอาหารข้างนอกเข้ามากินในร้านค่ะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
แล้วผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ ทางร้านเนี่ยมีพนักงานมาแจ้งแล้วค่ะแต่คุณลูกค้าก็ยังกินอยู่แล้วอีกอย่างที่ร้านก็มีป้ายบอกนะคะว่าห้ามนำอาหารเข้ามากินค่ะ
นี่ พนักงานมาแจ้งเราก็จริงนะแต่คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของทางร้าน แล้วนู่นน่ะคืออะไร ทำไมเอาเข้ามากินได้อ่ะ
ไอ้อาย
ไม่รู้แหละถ้าร้านของคุณอ่ะทำให้ร้านมันเท่าเทียมไม่ได้มีกฎมีเกณฑ์แต่เลือกปฏิบัติอ่ะยังไงผมก็ไม่ฟังกฎของคุณหรอก
นี่คุณจะมาเปรียบเทียบไม่ได้นะฉันเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าของร้านฉันจะทำอะไรก็ได้ส่วนคุณสองคนน่ะเป็นแค่ลูกค้ากระจอกก็ต้องทำตามกฎสิมีตาไหมแหกตาดูสิป้ายอ่ะ
นี่ หยุดพูดพล่อยๆแบบนี้ได้นะเมื่อกี้ว่าใครกระจอกนะฮะนี่ฉันเป็นลูกค้าร้านนี้นะปากแบบเนี้ยระวังจะไม่ได้เดินออกจากร้านนะรู้เปล่าฮะ
ไม่ไปฉันไม่กลัวหน้าตัวเมีย
โอ้ยหยุด หยุดได้แล้วทั้งสองฝั่ง ยายอายฉันว่าแกน่าจะรู้ตัวเองได้แล้วนะฉันเห็นพฤติกรรมของแกผ่านกล้องวงจรปิดทุกอย่าง เอาอาหารเข้ามากินในร้านฉัน แถมยังกร่างใส่พนักงานฉันอีกค่าเครื่องดื่มก็ไม่จ่าย เข้าใจนะว่าเป็นเพื่อนกันแต่ฉันเนี่ยก็ทำมาค้าขายไม่ใช่ทำการกุศลเข้าใจไหม
นี่ พอตัวเองเติบโตขึ้นหน่อยเปิดร้านกาแฟต๊อกต่อยแบบนี้ลืมเพื่อนลืมฝูงกันเหรอฉันก็ไม่อยากคบหรอกเพื่อนแบบแกเนี่ยเพื่อนที่ปฏิบัติกับเพื่อนไม่ดีเนี่ย
อ๋อ ที่แท้ คุณสองคนเป็นเพื่อนกันหรอกเหรอนี่ผมจะบอกอะไรให้นะถึงคุณน่ะจะเป็นเพื่อนกันแต่ยังไงก็ต้องมีเส้นแบ่งระหว่างความสนิท กับความเกรงใจถึงคุณจะสนิทกันแต่ไม่มีความเกรงใจแบบเนี้ย แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเพื่อนหรอกนะครับ
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยไอ้ลูก
พอนะอาย เขาพูดขนาดเนี้ยแกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
นี่ยายไอ้นี่แกเห็นลูกค้าดีกว่าเพื่อนเหรอ ก็ดีฉันก็ไม่อยากคบเพื่อนแบบแกหรอกร้านกาแฟกระจอกขอให้เจ๊ง
เออใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็อยู่คนเดียวไปเลยไม่ต้องมีเพื่อนหรอก
เออคุณครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่เสียมารยาทเอาอาหารไม่กินเข้ามานั่งกินในร้าน ผมสัญญานะครับว่าต่อไปนะผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ ร้านฉันเนี่ยก็เป็นร้านที่ขายเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ไม่ใช่ร้านอาหารน่ะ ถ้าคุณเอาอาหารที่มันไม่มีกลิ่นเข้ามาฉันก็พออนุโลมได้นะคะ ถ้าคุณทำได้เนี่ย คนอื่นเขาก็ทำได้ค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณ
ผมเข้าใจครับ คิววันหลังก็ ไม่ต้องทำแบบนี้เนาะไปเก็บของแล้วก็วันหลังถ้าจะกินอ่ะมาอุดหนุนร้านนี้เลย เบเกอรี่อร่อยจริง แล้วก็วิวดีมากไปเก็บของไปลูก ขอโทษด้วยนะครับ
นี่ฟิล์ม
ค่ะคุณไอซ์
เจเข้าใจนะว่าการทำงานบริการเนี่ยก็ต้องบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอ่ะเขาทำผิดกฎหรือว่าทำไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องตักเตือน เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณไอซ์
ไปทำงานแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ